เอาแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า MEGA นะครับทุกคนก็เป็นเกมแนวสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์นะครับผมอ่ะมาดูกันเลย ตอนนี้เหมือนเราจะตื่นขึ้นมานะครับผมอยู่ในสถานที่ไหนก็ไม่รู้นะ โอ้โห เฮ้ยทำไมตึกมันเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วก็โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ มีคนอยู่ด้วยครับผม ดูเหมือนว่าเขาน่าจะตายไปแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ช่างมันเถอะครับผม ดูจากสถานการณ์เราน่าจะตกมาจากเฮลิคอปเตอร์นะ ไม่รู้ว่าตกมาได้ยังไงก็ไม่แน่ใจนะ โอเคเราลองมาสำรวจพื้นที่กันก่อนดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย กด E เพื่อเก็บไอเทม โอเค ตอนนี้ผมได้ไอเทมมาหนึ่งอย่างนะผมก็อยู่ที่มุมขวาล่างเลยนะ กดใช้ก็น่าจะต้องกดคลิกนะครับผม อ๋อ เหมือนว่าเราจะใส่หน้ากากกันแก๊สนะ เปลี่ยนออกซิเจนนั่นเองนะ โอเค แล้วตรงนี้คือยังไง กด spacebar เพื่อกระโดด กด shift เพื่อวิ่ง เอ้ย เหมือนว่าตรงกลางน่าจะเป็นหลอด Energy นะครับผม เพิ่งค่อยๆขึ้นมานะ โอเคไป อือหือ เฮ้ย โอ้โห ตึก ตึกใหญ่ขนาดนั้นแม่งร่วงลงมา อันนี้คือ เสียงฟ้าผ่าหรือเปล่า นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า บีหนึ่ง เอ้ย ผมว่า มันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์นะผม อันนี้ก็คือหากุญแจ หากุญแจให้ครบทั้งหมดหกอันนะครับผม สำหรับ quest ของเรานะ อ่า นี่ไง พอเรากดเครื่องเมื่อกี้มันก็จะช่วยให้เราหากุญแจได้ง่ายขึ้นนะ กด control เพื่อนั่ง กด control กับ shift เพื่ออะไรอ่ะ อุ้ย ตก ตกใจหมดเลย โอเค ปีน เสียงดัง เอ้า อ๋อ เหมือนว่าตอนนี้เราจะขึ้นมาจากท่อระบายน้ำแล้วนะครับทุกคน เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย อืม เมื่อกี้เราตามหากุญแจนะ แล้วกุญแจมันอยู่ที่ไหนอะโอ้ย ผมว่า Kaiju มันน่าจะอยู่ในเมืองนี้ เสียงวิทยุครับผม จากไหนอะ จากรถคันนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ทำอะไรไม่ได้เลยอะ อะไรวิบวับอยู่ตรงนั้นวะน่ะ ลองไปดูสิ กระโดดไปแล้วก็ เจอกับเข็มฉีดยาเหรอ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเอาไว้ใช้แล้วกันนะ ตอนนี้ภารกิจของเราในเมืองนี้ก็คือตามหากุญแจทั้งหมดหกดอกนะ จะเจอหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ดูท่าแล้วเมืองน่าจะใหญ่อยู่นะ เอ้ย อะไรวิบวับ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นอะไร อะไรวิบวับ เอ้ย นั่นไง เออ Kaiju โอ้โห ตัวแม่งอย่างใหญ่ หลบ หลบ จงไม่เห็น ไม่เห็น เอเนจี โอ้ย โอ้โห คอแทบหัก วิ่ง เดี๋ยว กด อันนี้เข็มเหรอ อ๋อ ฟื้นฟู เอเนจี ไปแล้วครับ ใครจะอยู่ก็อยู่ กูไม่อยู่แล้วหนึ่งคนน่ะ โอ้โห มันเดินกลับมาอีกอะ อย่าเด้อ อย่าหันมานะ โอ้ เกือบไม่รอด เมื่อกี้ตกใจจริงอยู่ๆจะโผล่ก็โผล่ โอ้โห ไอสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้แม่งตัวใหญ่ๆเลยครับทุกคน อะไรเนี่ย ได้เข็มมาอีกแล้วก็เป็นเข็มฟื้นฟู Energy นะครับผม ตกใจเลย เออ มันอยู่นั่นไงทุกคนเห็นปะ ฮะ หึ แล้วทำไมมันถึงยืนอยู่แบบนั้นวะน่ะ เอาบั๊กเหรอ เอ้า ไม่ว่าจะตัวใหญ่แค่ไหน เอ้า มันไม่ได้บั๊ก โอ้โห วิ่งสิครับ หลบจุกจุก จุกตรงรถ อ้าว แม่งเห็นกูแล้ว อ้าว จะเอตัวเอง โดนกินไปสิครับ ต้อง restart เหรอ restart กลับมาอีกครั้งครับผมกับภารกิจเดิม อือหือ แม่งโคตรโหด อันนั้นคืออะไรอ่ะ ควรหรือเปล่า เจอเป็นอันนี้นะผมเป็นเครื่องกรองอากาศนะ เอ้ย เครื่องหากุญแจ แปะ ไฟคีย์ ทางนี้เหรอ ให้ไวแล้วครับผม ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว หวังว่าผมจะไม่โดนดักหน้านะทุกคน อยู่ใกล้ๆนี่เลย โอเค นี่คือกุญแจงั้นเหรอ ไป เอ้ย เหมือนว่าจะเป็นคีย์การ์ดหรือเปล่า เสียงดังซะด้วย แป๊บนึง ผมว่าแม่งต้องมา แต่มันจะมาทางไหนอะ อือหือ นี่ไง โอมจงไม่เห็น จงไม่เห็น จากกันแค่นี้นะเพื่อน ไม่เห็นนะ ไปทางนู้นนะ โอเค เราก็ไปในทางของเราครับทุกคน ตอนนี้ครับผม ทุกคนเห็นปะ มุมขวาด้านบน ก็เราเจอกุญแจแล้วทั้งหมดหนึ่งอันนะ เหลืออีกห้า อะ อะไรกระพริบวะน่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่ หึ ผมตาฝาดหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมว่าเราไปทางนี้กันดีกว่าครับทุกคน ทางนั้นน่าจะไม่เวิร์ก ของในตัวเรามีแค่เครื่องกรองอากาศแค่นั้น เอ๊ะ อะไรกระพริบตรงนั้นหรือเปล่า อ่า ผมว่าใช่ว่ะ ใช่จริงๆด้วยทุกคน ไม่มีใครอยู่นะ เอ้ย เจอไฟคีย์ อ้าว อ่ะ เปลี่ยนออกซิเจน กดผิด อ๋อ พอเปลี่ยนแล้วแบบหน้าเราก็จะสว่างมากขึ้น มาหากุญแจ ทางนี้ครับทุกคน ฮะฮะ มาได้ทันเวลาพอดี เอ้ย มาถูกเวลาจริงๆ เกือบโดนมันเห็นแล้วไม่ล่ะ เราไปทางนี้ได้ปะ ไม่ได้ แสดงว่าอยู่อีกฝั่งนึง ผมเสียวโดนดักหน้ามากเลยตอนนี้เนี่ย โอเคเจอแล้วครับผม แป๊บหนึ่งขอดูก่อนมีทางให้หนีหรือเปล่า ตรงนี้ ไปได้ครับผม โอเค เอาไว้จุก หวังว่ามันคงจะไม่ได้พังตึกนะ โอเค เข้าสู่คัตซีน ขยับไม่ได้ ทางไหนเพื่อน โอเค เฮ้ย ไฟคีย์อีกแล้ว ฝั่งนี้ครับทุกคน อันที่สาม มันไปทางนั้นเราก็ไปคนละทางโอเคดีนะ แม่งไม่ได้ให้ไปทางเดียวกัน อู้หน้าผมเริ่มมืดว่ะทุกคน ผมเจออะไรเนี่ย เฮ้ยผมได้ยินเสียง เฮ้ยมึงไปดิ ผมได้ยิน ผมว่ากุญแจน่าจะอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอก มันอยู่ฝั่งนี้เหรอ โอ้โน โอเค มาเดินไปแล้วครับทุกคน เสียงแม่งไม่ตรงกันเลย โอ้โห โอเค นี่ครับทุกคน ในนี้เข้าไปได้ด้วย โอเคมาเปิด แล้วเรามาลุ้นกันว่ามันจะไปทางไหน ดัง เงียบก่อนครับทุกคน ทาง ทางนี้ โอเค มันไปทางนั้นแล้วนะ โอเค เราตามหากุญแจต่อดีกว่าครับทุกคน ล่าสุดที่ผมรู้คือมันไปทางนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปอีกทาง ถ้าเจอแสงวิบวับแปลว่าต้องมีของแน่ๆ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ โอ้โห ไม่เจออะไรเลยอะทุกคน ตอนนี้เราเจอกุญแจแค่ สามอัน เอ้ย ตรงนั้นมีกระพริบ ขอแหละ ไฟ ไฟคีย์ก็ได้ หึ อันนี้ ออกซิเจน ส่วนตรงนั้นคืออะไรกันหนอ รีบไปดีกว่า ตรงนี้มันดูโล่งๆ มันดูไม่ปลอดภัย เอ้ย เจอกุญแจ พอเจอปุ๊บผมจะต้องวิ่งไปซ่อนตรงนั้น ไป ไม่ก็วิ่งไปหาตรงมุมตึกก็ได้ เพราะมันมาแน่ๆครับผม แสงอะไรเนี่ย อุ้ย มันเดินไปแล้ว โอเค เราขาดกุญแจแค่สองอันเท่านั้นครับทุกคน ในนี้มี เหมือนทุกอย่างเป็นใจมากเลยตอนนี้ เจอกุญแจ อุ้ย เสียงแม่งอย่างดัง ไปทางนี้เหรอ โอเค เอาไปแล้ว มันไปแล้วครับทุกคน อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อันนี้คือ โอ้โห มีทั้งไฟล์คีย์แล้วก็คีย์ โอ้ ผมว่าจิ๊บจิ๊บว่ะ พอได้ปุ๊บก็ไปซ่อน ไปซ่อนแล้วก็ค่อยมาตรงนี้ อ่า เขาเรียกว่าวางแผน เรียบร้อย เราเตรียมตัววิ่งครับผม เตรียมตัววิ่ง ผมว่าผมกะผิดพลาด มันมาคนละทาง อย่าเจอเด้อ ขอละเพื่อน ถ้ามันตบตึกนี่นะผมจะชิบหายแน่ๆอุ้ยไปแล้ว มันไปด้านหน้างั้นเราก็ต้องมาเปิดดู อย่าไปด้านหน้าเด้อ ไปลุ้นเอ้ากดผิด <laughs> ไปเปลี่ยนออกซิเจน ชอบกดผิดตลอดเลย โอเคไฟล์คีย์ โอ้โห เหมือนเกมล็อกเอาไว้ ให้ไปหาในทางนั้นซะด้วย ขอบคุณครับเกม ผมได้ยินเสียง กลับสิครับรออะไร เสียงมันอยู่ด้านหน้า หรือฝั่งไหน เฮ้ยทำไมตัวนี้มันดูเล็กจังอะ อย่าบอกนะว่า มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ทางไหนเนี่ย อุ้ยทุกคน Kaiju ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มีตัวลูกมันด้วย เราต้องค่อยๆตามตึกไปครับตอนนี้ ชีพหายแล้วพ่อคุณเอ๋ย อย่านะ Energy ผมก็ไม่มีอะตอนเนี้ย อ้าวผมว่าบั๊กแล้วแหละ ในเมื่อถ้าบั๊กงั้นกูไปแล้วเด้อ ไม่รออยู่ให้โดนแดกหรอกครับ อันสุดท้าย ไป ฟึบ อะไรอะ โอ้โหตัวเล็ก มันมาแล้ว ผมต้องตามหาอะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ยขอเข็มหน่อย ขอเข็มเถอะ โอเค ต่อไปคือเราจะต้องตามหาอะไรสักอย่างเนี่ย In Terminal Waypoint Waypoint เหรอ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ อืม เฮ้ย นี่ไง ใช่ไหม นี่หรือเปล่า โอเคครับผม กด E โอ้โห คัตซีน เฮ้ย หุ่นยนต์ อุลตร้าแมน ไม่ใช่ดิ มันคล้ายๆจากเรื่องอะไรไม่รู้อะทุกคน เอาแล้วครับผม สู้ๆครับ สู้ๆ เอ้า ชิบหาย ฮะ เดี๋ยว กูสู้ชีวิต แต่กูโดนแขนเหล็กสู้กลับ เอากูตายแล้วเนี่ย เมกา อย่าบอกนะว่า เอาจบแล้วเหรอ โอเคครับผมก็จบแล้วนะผมสำหรับเกมเมกานะก็ตอนสุดท้ายก็มีหุ่นยนต์ยักษ์มาช่วยเรานะแต่ ก็โดนฉีกแขนแล้วก็โยนแขนเหล็กใส่เรา สุดท้ายเราก็น่าจะตาย น่าจะตาย โอเค สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผมสนุกกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ปุยปุย